ใกล้มื้อบุญเมืองไกลเตรียมท่า บั้งไฟซาของท้าวเชียงเหียน บั้งไฟหลวงพญาฟ้าแดด บั้งไฟแผดพญาเชียงทอง บั้งไฟวองร้อยเอ็ดเจ็ดด่านแห่เข้าเมืองทะชีตา ส่วนพญาผาแดงโดยดังออกจากฝั่งเมืองใหญ่ผาพง เลียบฝั่งโขงขบวนอันใหญ่ ส่วนพวกไพร่พารถบั้งไฟ หนทางไกลขบวนลำบาก หนทางยากก็บ่ได้ ก็ได้คอยอดสา ส่วนพญาผาแดงออกก่อน ขี่ม้าคอนใส่อานทองคำ ถึงปะลำชีตาพักผ่อน ลงมาดอนทหารรักษาชาวชีตา เอาของมาแจกต้อนรับแขกด้วยเหล้าหรือยา เอาสุรามายายกันใหญ่ นางแก้วไอเข้าสู่ปะลำ พญาขอมนำผาแดงกราบไหว้ ทั้งสองฝ่ายต้อนรับปราศรัย ขออภัยอย่าเคืองอย่าโกรธ พ่อขอโทษลืมข่าวผาพง โสตกลงสัมพันธ์คือเก่า ผาแดงเล่าสาธุบุญคุณ ใจการุณเมตตาสองฝ่าย ตาเว็นบ่ายช้างใหญ่มาเฮียง พญาเมืองส่งสารออกก่อน ส่วนช้างดอนมอบให้ผาแดงกับจอมแพงไอ่คำขึ้นขี่ พวกหมู่ปี่พิณพาทย์บรรเลง ทั้งร้องเพลงดนตรีดังลั่น เสียงสนั่นกองเปิงกองยาว พวกผู้สาวผาพง เขาแห่เสียงแร่นแต่นั่นแม่นเสียงแคน สุดสะแนนเสียงแคนเขาเป่าฟ้อน เป็นเหล่าซุ่มไผซุ่มมัน บั้งสำคัญเชียงเหียนฟ้าแดด บั้งเมืองแผดเขากะแห่กันมา รอบพาราชีตาเป็นกลุ่ม พวกสาวหนุ่มหยิกหยอกยังสาวผิวขาวขาว งามหลายเกินค่า สาวงามตาฟ้าแดดเมืองกายสัง งามหลายเกินคนแท้นอ อ้ายขอต่อฟ้าแดดสาวงาม สาวเลยถามมีเงินหรือไป เว้ากันใหม่ถ้าแห่เฮหา ส่วนราชาผาแดงนางไอเห็นใหม่ ฮักหอยังกันขี่ชัดทัน นำกันลองซอง เว้ากันคล่องเป็นผัวเป็นเมีย อ้ายยอมเสียกายาทุกส่วนให้อ้ายนวลตามแต่สิทำ ขอนอนนำมื้อแลงอย่าพลาด ผาแดงวาดความรักปักใจ เห็นผู้ใดก็บ่คือแก้วไอ อ้ายมักใคร่เหลือฟ้าเหลือดิน ฮักอยู่พินบ่มีแนวทอ อ้ายสิขอกับพ่อเป็นมิ่งสายใจ ขอเอาไปผาพงเป็นมิ่งทุกๆสิ่ง เฮาตกลงกัน ช้างฉัตรทันไปถึงปราสาททั้งสอง ยุวรญาติเข้าสู่หอปาง ท้าวกับนางกินแลงนอนร่วมนอนอยู่ร่วมในห้องเดียวกัน ความสัมพันธ์เลยติดเลยต่อ พญาพ่อฮู้ข่าวดีใจ ส่วนบั้งไฟบ่เซ็งบ่สู้ ลูกได้คู่แล้วขอเลิกสัญญา พ่อพญาเสียสัตย์แม่นบ่ จงฟังต่อก่อนจุดบั้งไฟ สุขสมใจจงมีเถิดท่าน โรคอย่าพานความฮ้ายอย่ามี จงสุขีกันเด้อพ่อใหญ่